ลาบเทาค่ะท่านผู้ชม ใส่หอยเชอรี่นะคะ ส่วนทางนี้คือหอยเชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่ค่ะ นี่สูตรอีสานนะคะ ส่วนยำเทาสูตรไทยใหญ่ค่ะวันนี้ อาหารไทยใหญ่นะคะ วี เอส อาหารอีสานค่ะวันนี้ เดือดแน่นะคะ มาค่ะท่านผู้ชมเราไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ผักเยอะแยะมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮาเหมือนเดิมนะคะ คลิปที่สองก็พาท่านผู้ชมมาทานข้าวด้วยกันค่ะ กับข้าวบ้านๆนะคะ กับข้าวอร่อยอร่อยล้ำๆนะเจ้าวันนี้ ลาบเทานะคะ โอ้โห ใส่หอยเชอรี่เข้าไปแบบสูตรไทยใหญ่นะคะ ใส่ถั่วเน่าหอมๆนะคะ แล้วก็มาปะทะกันกับอาหารอีสาน สูตรอีสานนะคะ หอย อ่า ก้อยหอยเชอรี่นะคะ นี่สูตรอีสานค่ะ ส่วนผักของเรานะคะ ตอนแรกๆเหมือนจะได้สองสามอย่างเองเนาะ พอมาถึงบ้านทำไมเยอะจังพี่วัน มีผักเยอะมากเลยนะคะ มีผักแว่นนะคะ อ่า ผักบุ้ง มะเขือพวง แล้วก็ลิ้นฟ้าหรือว่าลิ้นไม้นะคะ เขาขายเป็นเส้นเป็นเส้นข้าวเผาเลยค่ะ ตอนนี้คือเส้นละสิบบาทเอง ถูกลงมาแล้วนะคะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ แตงกวามีสองที่นะคะ ตรงนี้ก็มี ตรงข้างหน้าก็มี มีถั่วฝักยาว แล้วก็พี่วันเรียกอะไรนะคะ ทางบ้าน
ผักอีตู่
ผักอีตู่ ทางเหนือเรียกว่ากอมก้อนะคะ ถ้าเป็นทางภาคกลางก็น่าจะเรียกว่าแมงลักนะคะ เอาเข้าไปค่ะภาษา <laughs> แล้วก็ อ่า พี่วันได้ผลไม้อะไรคะ
วันได้
น่าทานมากค่ะผลไม้พี่วันวันนี้
นี่ค่ะ ฝรั่งค่ะ ลูกฝรั่ง หมักกล้วยกาทางเหนือ หมักสีดาอีสานจ้ะ
หมักกาตั้งไตค่ะ <laughs> ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าหมักกานะคะ วันนั้นเคยเอามารอบหนึ่งแล้วเนาะแต่อันนั้นเป็นในเป็นสีของสีชมพู
ใช่
<laughs> ค่ะท่านผู้ชม อ่า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ อ่า มาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ อ่า เพื่อนๆทางฝั่งไทย ฝั่งพม่า ไทยใหญ่ ฝั่งลาวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทางประเทศนอกนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ พี่วัน
ค่ะ
ลงมือแล้วเนาะ
จ้ะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า ใส่ช้อนด้วยจ้า เพราะว่ามื้อนี้กินข้าวสวย บ่ได้กินข้าวข้าวเหนียวจ้า
ก็
ลาบก่อนเด้อจ้า
ก่อนก้อย
ก้อยเหรอ อ๋อ
แต่มันก็อันเดียวกันนะ
อันเดียวกันเหรอ
<laughs> ใช่
ลาบกับก้อยอันเดียวกันเนาะ ใส่ข้าวคั่วเหมือนกันจ้ะ
ก่อนไปทานก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบียร์กับพี่วันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สูตรไทยใหญ่ค่ะ พี่วันกลัวจะโดนลูกโดดมันอะ เดี๋ยวเราไว้ข้างหน้านี่เนาะ
อืม
อันนี้ทำเผื่อพี่วันนะคะ ไม่ไม่ใส่พริกเยอะ เพราะว่า โอ้ย ลงไปรุ่นแล้ว ก็ชวนพี่วันกินส้มส้มตำไปวันสองวันกระเพาะไม่ค่อยดี นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
ผักอีตูจ้ะ อันใส่ทั้งช้อนทั้งมือได้เรื่องมั่งพี่น้อง <laughs> ช้อนแหน่มือแหน่ด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่มือยังแซ่บ
พี่วันตักข้าวให้เยอะมากเลย จะหมดไหม
หมด
อืม ไม่เห็น ใช้มือด้วยนะคะ อืม ข้าวมันติดมือ น่าจะใจมันได้ ถ้ามันมีน้ำมันทามือหรอ
อืม ใช้ช้อนบ้างใช้มือบ้าง กินสองคนไม่เป็นไร ยำเทาจ้ะสูตรไทยใหญ่จ้ะ
มันเปิงกันก็หาผักแว่นมากินกับอันยำเตานี่
เปิงหมดชอบ คนชอบบอกเปิงหมด
เบียร์อยากกินมานานแล้วนะคะ ไปเมื่อไหร่ก็ไม่ทันเขา หมดก่อนทุกทีเทา
ผักบุ้งหน้าพี่น้อง กินกับก้อยหอย
เฮ็ดก่อน
อืมพอดี
ของหวาน พี่วันไม่ชอบทานของขม แต่ชอบซื้อให้เบียร์ กรอบขนาดเลย
อืม
กรอบ เบียร์มาลวกทำรอบมันก็เลยเหนียว
อืม
ลวกเสร็จแล้ว จะนอกน้ำเย็นหน่อย กรอบเลยเนาะ
อืม ยำใส่มะเขือคืนน้ำเด้อพี่น้อง ยำเทาสูตรไทยใหญ่ ใส่มะเขือคืนใส่มะแข้งขม โอ้ยตก อืม เปิดเด้อพี่น้องมันตก
ถ้าเกิดทานแบบไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เราเน้นแบบกินแซ่บๆกินแบบบ้านๆเนาะ
ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกอะไรเนี่ย อีตูเนี่ย อิมคิมเหรอ
ใช่อิ่มชิม
อ๋อ อิมคิมเนาะ มาเลยเจ้าพี่น้องไทยใหญ่กิน กินข้าวด้วยกันจ้า พี่น้องชาวเหนือพี่น้องอีสาน ผู้ชมทุกคนท่านผู้ชมทุกคนกินข้าวกับพี่วันกับน้องเบียร์นะเจ้า ลำลำด้วยกันจ้า ลำขนาดเลย
น้องถ้าคนใต้ในห้องมันคือขั้นอยู่ มันคือหืนนั่นเนาะ เฮ้ย หมักแว่ง
กินกับข้าวเหนียวถ้าจะอร่อยเหมือนกันเนาะ
อืม
คือ
อืม
ยำเต้านั้นใส่ ใส่หอยด้วยก่อน
ใส่หอย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเอง
อ่า
ลูกโดดเข้าไป
อ่า
อืม กินไม่ใช่หมดนะคะ สองคนพี่วันทานกับข้าวมื้อเดียว ต้องทานหลายๆมื้อ ผักแว่น ตุยเข้าไป
แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บล้ำล้ำจ้ะ
ข้าวยังเหลืออยู่คำหนึ่งนะคะ พี่วันข้าวหมดก่อนแล้ว
หมดแล้วจ้ะพี่น้อง กินบักหอยเด่นนะบักหอยเชอรี่จ้ะ
อืม
เขาไปบ้านกันหมดแล้ว
หมดแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพาแล้ว
ตามไปด้วยเนื้อจ้ะหมักลูกฝรั่งจ้ะฝรั่งบักสีดาบ้านอีสาน
สดๆนะเจ้า มันกำลังไอไปเก็บมา นี่
กรอบมากเลยกรุบๆกิโลละยี่สิบห้าบาทเองพี่น้องบ่แพงจ้ะแต่สี่ลูก
นี่เบียร์แช่น้ำเกลือไว้แล้วเนี่ย
อืม
แช่น้ำเกลือไว้เป็นชั่วโมงก็แล้ว
ได้สี่ลูกยี่สิบห้าบาทผลไม้ทางเหนือถูกถูกพี่น้องหอยเชอรี่เล่นกันด้วยจ้ะพี่น้อง
วันนี้ไม่ต้องจัดจานแล้วเนาะพี่วันเนาะ
แซ่บ อืมง่ายๆ
กรอบมากค่ะท่านผู้ชม ฉ่ำๆ เอาขาวกรอบๆ หวานมากนะคะ
<laughs> น้องเบียร์กลัวไม่หยิบ <laughs> พี่วันเคี้ยวยังไม่เสร็จเตือ <laughs> ทั้งภาษาเหนือทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอีสานนะจ๊ะพี่น้องเว้าซับไปซับมาก็อย่าว่ากันเด้อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยบางเทีก็สับสนใส่หลายภาษาจ้ะพี่น้อง <laughs> มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ
ส่วนมาก
อร่อยมากเลย
ส่วนมากเบียร์อยู่ทางเหนือ เบียร์กับพี่วันคุยกัน จะคุยเป็นภาษาเหนือค่ะ เบียร์แบบคุยภาษาเหนือกับไทยใหญ่กับพม่าเยอะกว่านะคะ ไม่ค่อยได้คุยภาษากลางเท่าไหร่ มันก็เลย สำเนียงมันมันไม่ได้อะค่ะ มันลื่น
<laughs> มันไหลอ่ะ อืม แก้เผ็ด แก้ข้าวน้ำจ้ะพี่น้อง
อยู่แม่สายก็คุยกันแต่ภาษาเหนือ ภาษาคำเมือง ภาษาไทยใหญ่ บางครั้งก็สปิกพม่าไปด้วยบ้าง <laughs> เจออะไรก็ใส่ไปหมด
มักสีดา มักกล้วยกาทางเหนือ หมักฝรั่ง
ไปอิ่มแล้ว
ฝรั่ง
ยกให้พี่วัน อืม กรอบมาก มื้อนี้เป็นมื้อที่ทานกับข้าวที่อร่อยอีกมื้อหนึ่งนะคะ คือกับข้าวก็อร่อยอะไร คือทำเองนะคะ ผลไม้ก็หวานกรอบนะคะ
ที่เหลือจะเอาไปไหน
อืม
อีกมื้อหนึ่ง
ใส่ตู้เย็นก็
ไปที่อ่ะคำปิดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ สำเนียงจ้า อิ่มแล้วจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาทานข้าวกับยำเทาสูตรไทยใหญ่นะคะ กับก้อยหอยเชอรี่สูตรอีสานค่ะ แล้วก็มีผลไม้เป็นมะฝรั่งหรือมะกล้วยกานะคะ แล้วก็ผักที่กินกับเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และเหลือเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะ สำหรับวันนี้เบียร์กับพี่วันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ